สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำอาหารลูกไก่แรกเกิดกันนะคะ อาหารสำหรับลูกไก่แรกเกิดนี่ก็เป็นอาหารที่ทำให้ลูกไก่เราเจริญเติบโตนะคะ อย่างแรกก็คือหัวอาหารนะคะ หัวอาหารเม็ด 1 ส่วน ปลาป่นนะคะ 1 ส่วน แล้วก็ปลายข้าว 1 ส่วนนะคะ 3 อย่างผสมเข้าด้วยกันนะคะ หัวอาหารนี้เราก็ใช้น้ำนะคะ ใส่ลงไปให้เม็ดเขาพองอืดนะคะ เพื่อง่ายต่อลูกไก่จะได้กินได้อย่างไม่ติดขัด แล้วก็ความที่เราใส่น้ำไปนะคะ จะทำให้หัวอาหารนี้ป่นๆ ลูกไก่ของเราก็จะกินง่ายนะคะ ใส่น้ำแล้วแช่ไว้สักพักหนึ่ง 3 อย่างนี้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ประโยชน์ของปลาป่นก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะทำให้ลูกไก่กระดูกแขนขานี่แข็งแรงนะคะ ส่วนปลายข้าวก็มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ ส่วนหัวอาหารก็มีโปรตีนบำรุงส่วนต่างๆทำให้ลูกไก่เราแข็งแรง หลังจากที่เราผสมเสร็จ เราก็นำมาขุนลูกไก่ในเล้ากันเลยค่ะ ที่บ้านเราเลี้ยงแบบดินนะคะ เราก็กองไว้ให้บนดินนะคะ ให้แม่ของเขาเขี่ยกิน นี่กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไก่อายุ 4 วันนะคะ ที่ออกจากเล้าฟัก แม่ของเขาก็ช่วยสอนในการจิกต่างๆนะคะ แข็งแรงมากๆ สูตรอาหารนี้ก็เหมาะสำหรับลูกไก่นะคะ แรกเกิดถึงอายุ 1 เดือนนะคะ หรือจะโตกว่านั้นเราก็สามารถให้รับประทานได้ แล้วนี้เราก็ขุนเช่นเดียวกันนะคะ ว้าว แย่งกันกินอย่างอร่อยเลยนะคะ อันนี้ก็อายุ 10 วันนะคะ ก็เริ่มโตมานิดนึง นอกจากอาหารที่เราผสมแล้วนะคะ น้ำดื่มก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะหมั่นเปลี่ยนน้ำทุกวันให้น้ำสะอาด เพราะไก่เล็กๆต้องการน้ำ ถ้าน้ำไม่สะอาดก็อาจจะเกิดโรคได้นะคะ นอกจากอาหารที่ดีแล้วน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย อันนี้ก็อีกเล้านึงนะคะ โอ้โห สุดๆไปเลยของชอบ การที่เราทำอาหารให้ลูกไก่ทานเองก็จะทำให้ลูกไก่ของเราแข็งแรงและสดใหม่เสมอนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากนะคะ 3 อย่างผสมรวมกัน อันนี้ก็เป็นลูกไก่เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ที่แม่เขาฝึกเขาสอน หัดให้กินอาหารที่เราทำเอง ก็ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การเลี้ยงลูกไก่เล็กไม่ยากอย่างที่คิด ลองทำดูนะคะ แล้วก็ลูกไก่ของเราก็จะแข็งแรง แม่ไก่ก็จะแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ